สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวสุดแปลกจากโซเวียตส่งตรงมาถึงทุกท่านกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยนะครับสงสัยเหมือนผมแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรกับคำถามที่ว่าในสหภาพโซเวียตที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วแหละว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยใช้ระบอบคอมมิวนิสต์ปกครองถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นแง่ของการปกครองหรือแง่เศรษฐกิจก็ตามเพราะฉะนั้นในประชากรหมู่มากของโซเวียตเนี่ยนะครับมีมหาเศรษฐีอยู่บ้างหรือเปล่ามีใครที่รวยล้นฟ้าบ้างไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาหาคำตอบกันดีกว่าถ้าถามว่ารัสเซียนะครับในสมัยที่ยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่เนี่ยมีคนที่รวยอู้ฟู่และเป็นมหาเศรษฐีอยู่บ้างไหมคำตอบคือมีนะครับผมแต่ว่าคำว่ารวยของมหาเศรษฐีในโซเวียตเนี่ยไม่ได้รวยเหมือนมหาเศรษฐีในตะวันตกนะครับในช่วงแรกๆของสหภาพโซเวียตเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคนที่ร่ำรวยกว่ามีฐานะที่ดีกว่าชาวบ้านเขาโผล่ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งคนหมู่มากเนี่ยพวกนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นนักการเมืองในพรรคคอมมิวนิสต์หรือไม่ก็รัฐมนตรีข้าราชการชั้นสูงทหารต่างๆเนี่ยนะครับจะมีฐานะที่ดีกว่าคนทั่วไปราวฟ้ากับเหวเลยนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีธนบัตรเงินสดอะไรหรอกนะครับผมเพราะต่อให้มีเงินเยอะเนี่ยคุณก็ไม่ได้สามารถนำไปซื้อของซื้ออะไรที่มันหรูหราฟู่ฟ้าได้นะครับในโซเวียตสมัยนั้นเพราะมันไม่มีขายยังไงล่ะครับถ้าเกิดคุณอยากได้เนี่ยคุณก็ต้องใช้อำนาจรัฐอำนาจของตำแหน่งคุณเนี่ยในการขอสิ่งของเหล่านั้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรูสุราราคาแพงรถหรูต่างๆบ้านหลังใหญ่ขอแค่คุณเลือกมาเนี่ยนะครับคุณก็จะได้สิ่งนั้นโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการเป็นเศรษฐีแต่เป็นตำแหน่งทางการเมืองยศถาบรรดาศักดิ์ของพวกคุณต่างหากนะครับผมยิ่งมี power เยอะก็จะสามารถเข้าถึงสิ่งของเหล่านี้ได้ง่ายกว่านะครับแต่พอมาถึงในยุคหลังเลยเนี่ยนะครับในช่วงปลายสหภาพโซเวียตเนี่ยยุคของกอร์บาชอฟเนี่ยนะครับที่มีนโยบายในการเปิดประเทศมากกว่าเดิมเนี่ยเศรษฐีจริงๆที่ร่ำรวยเงินทองจริงๆเนี่ยก็เริ่มถือกำเนิดขึ้นมาในโซเวียตแล้วเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยการสร้างธุรกิจเอกชนเนี่ยนะครับถือเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดเลยแต่พอในยุคกอร์บาชอฟเนี่ยก็ได้เริ่มมีการเนี่ยนะครับอนุญาตให้เปิดธุรกิจส่วนตัวบ้างประปรายแต่ก็นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบทุนนิยมที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในสังคมโซเวียตนะครับผมได้มีบางคนเนี่ยนะครับที่ร่ำรวยขึ้นมาจากการเปิดธุรกิจส่วนตัวเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นคนคนหนึ่งนะครับที่ถูกนับว่าเป็นนักธุรกิจชาวโซเวียตคนแรกที่มีเงินถึงหนึ่งล้านรูเบิลนะครับซึ่งหนึ่งล้านรูเบิลเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกถ้าเกิดไปเทียบกับเศรษฐีสหรัฐนะครับหนึ่งล้านรูเบิลก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ในตอนนั้นเองนะแต่ถ้ามาเทียบกับคนอื่นดูแล้วเนี่ยนะครับค่าแรงเฉลี่ยต่อปีสำหรับประชากรโซเวียตเนี่ยอยู่เพียงสองร้อยรูเบิลเท่านั้นเองนะครับหนึ่งล้านรูเบิลเนี่ยถือว่ามากมายมหาศาลจริงๆซึ่งชายคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า อาร์ทิออม ทาราซอฟนะครับผมนายทาราซอฟเนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นหนึ่งในเศรษฐีคนแรกๆของโซเวียตเนี่ยมันจึงนะครับเรียกว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยที่เห็นคนรวยขนาดนั้นกระแสการตอบรับต่อนายทาราซอฟเนี่ยนะครับจึงเรียกได้ว่ารุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับได้มีการมาออกประท้วงถามว่าทำไมนายทาราซอฟเนี่ยถึงร่ำรวยขนาดนี้ได้พวกเราเป็นคอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยมกันไม่ใช่หรอโดยการที่เกิดกระแสตอบรับแบบนี้เนี่ยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็ไม่เห็นชอบนะครับและบอกว่าการกระทำของนายทาราซอฟเนี่ยมันมีความทุนนิยมมากเกินไปซึ่งก็ได้มีการเรียกร้องให้ดำเนินคดีนายทาราซอฟนะครับผมหน่วย เค จี บี ก็ได้เข้ามาสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็ระงับบัญชีของนายทาราซอฟไปก่อนนะครับแต่สุดท้ายจากการสอบสวนเนี่ยก็พบว่าเขาเนี่ยไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวและกลับไปทำธุรกิจของเขาต่อนั่นเองนะครับซึ่งนายทาราซอฟเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างของเศรษฐีโซเวียตคนแรกๆซึ่งก็ไม่ได้รับความนิยมจากประชาชนโซเวียตสักเท่าไหร่แต่ในภายหลังเนี่ยนะครับก็ได้มีนะครับมหาเศรษฐีคนใหม่เนี่ยผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากการประกอบธุรกิจส่วนตัวจนกลายเป็นว่าคนที่มีเงินล้านในสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรแต่ถ้าเทียบกับเศรษฐีในประเทศระบอบทุนนิยมอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังนับว่าเป็นแค่เศษเสี้ยวของเศรษฐียังไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นแต่ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงตอนที่สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายลงไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้มหาเศรษฐีที่โคตรจะรวยของจริงเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นในรัสเซียเพราะอะไรกันนะครับผมเพราะว่าสัมปทานรัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรน้ำมันแร่ธาตุอะไรต่างๆทุกอย่างเลยเนี่ยได้ถูกขายให้กับประชาชนนะครับผมซึ่งถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อไอ้สัมปทานพวกนี้กันล่ะครับมันก็ต้องเป็นคนที่พอจะมีสตังค์อยู่ก่อนแล้วคนรวยพวกนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ทำการไปกว้านซื้อสัมปทานรัฐเก่าของโซเวียตที่ปล่อยขายเนี่ยนะครับแล้วก็ทำกำไรจากมันเนี่ยมหาศาลนะครับที่มากกว่าเดิมเนี่ยร้อยเท่าถึงพันเท่าเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติมีนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยร่ำรวยจากการเปิดร้านอาหารสัก สี่ห้า ร้านใช่ไหมพอจะมีเงินอยู่สัก สองสาม ล้านเนี่ยไปลงทุนซื้อสัมปทานขุดเจาะเหมืองแร่ของโซเวียตมาแล้วก็ร่ำรวยจากมันเนี่ยนะครับหมื่นล้านแสนล้านก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในช่วงยุคล่มสลายของโซเวียตทำให้ก่อเกิดกลุ่มคนที่เราจะรู้จักในนามว่าโอลิการ์กนะครับผมเป็นกลุ่มคนที่คุมสัมปทานรัฐต่างๆของรัสเซียมาตั้งแต่ยุคล่มสลายโซเวียตจนถึงปัจจุบันเลยก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับเศรษฐีในสหภาพโซเวียตว่ามันมีอยู่จริงไหมนะครับในระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยมีคนที่รวยกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดไหมก็ตอบได้เลยว่ามีนะครับมีแน่นอนและมีทุกประเทศด้วยยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ